ลองจินตนาการตามกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าอำนาจการโหวตหนึ่งเสียงของเราเนี่ยสามารถมอบให้ใครก็ได้ที่เราเชื่อใจ หรือจะเก็บไว้ตัดสินใจเองก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมาย เรื่องโครงการรัฐบาล หรือแม้กระทั่งเอ่อการเปลี่ยนคำตัดสินของศาล วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดทางการเมืองแห่งอนาคตที่เรียกว่าประชาธิปไตยลื่นไหล หรือ Liquid Democracy ครับ โดยอ้างอิงจากบทความที่พูดถึงโลกสมมุติในปี สองพันเก้าสิบ และนิยายเรื่องประชา สองพันเก้าสิบ
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะพอเราพูดถึงโลกอนาคต มันทำให้เรากล้าที่จะจินตนาการระบบที่ต่างไปจากเดิมได้เต็มที่ ซึ่งหัวใจของประชาธิปไตยลื่นไหลเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายมากเลยนะคะ คืออำนาจสูงสุดยังอยู่ที่ประชาชนเหมือนเดิม แต่มันเพิ่มความยืดหยุ่นเข้ามาให้เรามีทางเลือกอยู่เสมอ
ครับ ซึ่งทางเลือกแรกสุดเลยก็คือการโหวตโดยตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เอ่อมันก็เหมือนประชาธิปไตยทางตรงสมัยก่อนหรือเปล่า ที่เอาเข้าจริงก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะใครจะมีเวลามานั่งศึกษาโหวตทุกเรื่องล่ะครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ระดับประเทศ
เทคโนโลยีเข้ามาแก้ปัญหานี้แล้ว คือการโหวตมันทำผ่านระบบออนไลน์ที่เขาบอกว่าปลอดภัยสูงมากด้วยบล็อกเชนทำให้การมีส่วนร่วมมันง่ายขึ้นเยอะ
อ๋อ
แต่ถึงอย่างนั้นปัญหาเรื่องเวลาและความเชี่ยวชาญก็ยังอยู่นะคะ และนี่คือจุดที่ทางเลือกที่ สอง เข้ามามีความหมายมากๆ ก็คือการมอบอำนาจ หรือที่เรียกว่า delegate
อ่ะฮะ การมอบอำนาจหรือ delegate แล้วมันต่างจากการที่เราไปเลือกตั้งสสทุก สี่ ปีที่เราทำกันอยู่ยังไงอะครับ เพราะทุกวันเนี้ยเราก็เหมือนมอบอำนาจให้เขาไปตัดสินใจแทนเราอยู่แล้วนี่นา
อืม เรียกว่าต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ การเลือกสสปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนการให้เช็คเปล่าเข้าไป สี่ ปีเลยนะ
ครับ
เราแทบจะควบคุมอะไรไม่ได้เลยหลังจากนั้น แต่ในระบบประชาธิปไตยลื่นไหล การมอบอำนาจมันเฉพาะเรื่องและก็ชั่วคราวค่ะ
เฉพาะเรื่อง
ใช่ค่ะ สมมุติว่าวันนี้จะมีการโหวตเรื่องกฎหมายพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งมันซับซ้อนมาก เราอาจจะมอบอำนาจหนึ่งเสียงของเราให้นักฟิสิกส์คนหนึ่งที่เราเชื่อมั่น ให้เขาโหวตแทนเรา แค่ในเรื่องนี้เรื่องเดียว พอโหวตจบการมอบอำนาจนั้นก็จบลง
โอ้โห น่าสนใจมาก หมายความว่าผมสามารถมีผู้แทนด้านสิ่งแวดล้อมคนหนึ่ง แล้วก็มีผู้แทนด้านเศรษฐกิจอีกคนหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีผู้แทนด้านการศึกษาอีกคนหนึ่งพร้อม ๆ กันได้เลยเหรอครับ โดยที่คนพวกนี้อาจจะไม่ใช่สสอาชีพเลยก็ได้
ใช่เลยค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นคือความลื่นไหลตามชื่อของมันเลย หัวใจของระบบนี้คืออำนาจในการถอนคืนค่ะ ในบทความเขาใช้คำว่าเราสามารถดึงอำนาจกลับมาได้ ตลอดเวลาไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยว ตลอดเวลาเลยเหรอครับ สมมุติผมมอบอำนาจให้คุณโหวตเรื่องสาธารณสุขวันนี้ และพรุ่งนี้ผมไปอ่านเจอว่าคุณมีความเห็นที่ไม่ตรงกับผม ผมก็แค่กดปุ่มดึงเสียงของผมกลับมาได้ทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกด unsubscribe ช่อง YouTube เลยเหรอครับ
หัวเราะเบาๆ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ ใช่เลย มันง่ายเหมือนการ unsubscribe หรือ unfollow เลย แล้วลองนึกถึงผลกระทบของมันสิคะ ถ้าสสที่เราเคยเลือกไปทำงานไม่ดี หรือโหวตสวนทางกับที่เคยพูดไว้ เราไม่ต้องทนรอไปอีก สี่ ปีแล้วนะ
อ๋อ
เราดึงอำนาจของเรากลับมาได้ในวันรุ่งขึ้นทันทีเลย มันเป็นการเปลี่ยนสมการอำนาจอย่างแท้จริงเลยค่ะ คือมันบีบให้คนที่มีอำนาจอยู่ในมือ ต้องรักษาความไว้วางใจจากประชาชนอยู่ทุกวินาทีเลย
พอฟังแบบนี้แล้ว โอ้ ผมเริ่มเห็นภาพแล้วว่าตัวละครอย่างธรณีในนิยาย ถือกำเนิดขึ้นมาได้ยังไง
อืม
ถ้าผมมอบอำนาจให้คุณ แล้วคุณเองก็เชื่อมั่นในตัวธรณีเรื่องนั้นๆ คุณก็สามารถมอบอำนาจของคุณ รวมทั้งของผมที่ฝากไว้เนี่ย ไปให้ธรณีได้อีกทอดหนึ่ง พลังมาเลยไหลไปรวมกันเป็นทอดๆ จนเกิดเป็นคนที่มีเสียงในมือมหาศาลขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ นั่นคือที่มาของคำว่า super voter ที่นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นมา คือเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่ได้รับความไว้วางใจจากผู้คนจำนวนมหาศาล จนเสียงของเขามีน้ำหนักเทียบเท่ากับนักการเมืองอาชีพเลย
เป็นเหมือนสสแบบออร์แกนิก
ใช่ค่ะ เป็นผู้แทนที่เกิดขึ้นมาจากความเชี่ยวชาญ แล้วก็ความน่าเชื่อถือล้วนๆเลย
แต่เอ๊ะ มันก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้นะครับว่า นี่เรากำลังหนีเสือปะจระเข้หรือเปล่า คือเรากำลังเปลี่ยนจากระบบที่อำนาจรวมศูนย์อยู่ที่พรรคการเมือง ไปสู่ระบบที่อำนาจอาจจะไปรวมศูนย์อยู่ที่ตัวบุคคลที่เป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ทางการเมืองแทน มันดีกว่าเดิมจริงหรือครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมาก และเป็นแกนกลางของเรื่องประชา สองพันเก้าสิบ เลยค่ะ ในทางทฤษฎีข้อดีของมันก็คือ super voter เหล่านี้ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยความรู้ความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่แค่มีเงินเยอะ หรือมีบ้านใหญ่คอยหนุนหลัง
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติอย่างที่คุณตั้งข้อสังเกตเลย มันก็สร้างความเสี่ยงใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน
ความเสี่ยงที่ว่านี่คืออะไรครับ
ความเสี่ยงของการเกิดลัทธิบูชาตัวบุคคลค่ะ ถ้า super voter คนหนึ่งมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือ แต่มีวาระซ่อนเร้นล่ะ เขาสามารถสร้างฐานเสียงจากความนิยมส่วนตัวได้ง่ายกว่านักการเมืองในระบบเดิมอีกนะคะ
อ่าจริงด้วย
อยู่
แล้วปัญหาคลาสสิกอย่างการซื้อเสียงล่ะครับ ในเมื่อการมอบอำนาจมันทำได้ง่ายขนาดนี้ มันไม่ยิ่งทำให้การซื้อขายเสียงทำได้ง่ายขึ้นไปอีกเหรอครับ
มันเปลี่ยนรูปแบบไปค่ะ การเดินแจกเงินตามบ้านอาจจะไม่มีแล้ว แต่ลองนึกภาพกลุ่มทุนที่อยากจะผ่านกฎหมายบางอย่าง แทนที่จะต้องไปล็อบบี้นักการเมืองเป็นร้อยๆคน
ครับ
พวกเขาอาจจะแค่ต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อปั้น super voter ของตัวเองขึ้นมาสักคนสองคนทำแคมเปญโฆษณาสร้างภาพลักษณ์ผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือ เพื่อให้คนแห่กันไปมอบอำนาจให้
โห
มันคือการซื้อเสียงในสเกลที่ใหญ่และแนบเนียนกว่าเดิมมาก
กลายเป็นการซื้อความไว้วางใจแทนที่จะซื้อเสียงโดยตรง ฟังดูน่ากลัวนะเนี่ยและประเด็นที่ผมสงสัยมากเลยคือ เรื่องความรับผิดชอบ สมมุติว่าธรณีใช้เสียงหลายล้านเสียงในมือโหวตผ่านกฎหมายฉบับหนึ่งที่อีก ห้า ปีต่อมากลายเป็นหายนะของประเทศ ใครต้องรับผิดชอบครับ
นั่นคือหลุมดำทางจริยธรรมของระบบนี้เลยค่ะ ธรณีที่เป็นคนกดปุ่มโหวตหรือประชาชนหลายล้านคนที่มอบอำนาจให้เธอ ประชาชนจะอ้างได้ไหมว่าก็ฉันเชื่อใจเขาฉันไม่ผิด แล้วก็แค่ดึงอำนาจกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเบลอเส้นแบ่งความรับผิดชอบไปหมดเลยค่ะ ในระบบปัจจุบันอย่างน้อยเรายังชี้หน้าว่ารัฐบาลหรือพรรคการเมืองได้ แต่ในระบบลื่นไหลนี้ รัฐบาลคือเครือข่ายความไว้วางใจที่เปลี่ยนไปมาตลอดเวลา มันไม่มีตัวตนที่ชัดเจนให้รับผิดชอบ
ฟังดูวุ่นวายน่าดูเลยนะครับ แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะ เราพูดถึงบล็อกเชนว่ามันปลอดภัย แต่ทุกวันนี้เราก็ได้ยินข่าวแฮ็กกระดานเทรดคริปโตกันตลอดเวลา การเอาชะตากรรมของทั้งประเทศไปฝากไว้กับเทคโนโลยีที่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าใจดี มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอครับ
เป็นความเสี่ยงมหาศาลเลยค่ะ ในนิยายเองก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน ความท้าทายมันมีหลายมิติมาก หนึ่งคือเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแฮกเกอร์เจาะเข้ามาปั่นป่วนผลโหวตได้
ครับ
สอง คือเรื่อง Digital Divide หรือความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล คนเฒ่าคนแก่หรือคนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต เขาจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง กลายเป็นพลเมืองชั้นสองในระบบนี้หรอคะ
อืม จริงด้วย
และ สาม คือความผิดพลาดของระบบเอง แค่บั๊กเล็ก ๆ บรรทัดเดียวในโค้ดอาจจะนำไปสู่วิกฤตรัฐธรรมนูญได้เลย
โห ยิ่งคุยยิ่งเห็นภาพว่าแนวคิดที่ดูสวยหรูในตอนแรก มันเต็มไปด้วยกับดักและคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และนั่นคือสิ่งที่นิยายหรือเรื่องราวสมมุติที่ดีควรจะทำ คือมันไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูป แต่มันทิ้งคำถามที่ทรงพลังให้เรากลับไปคิดต่อ สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ว่าประชาธิปไตยลื่นไหลแบบเต็มรูปแบบจะยังเป็นแค่เรื่องในนิยาย แต่เราเริ่มเห็นพฤติกรรมที่คล้ายๆ กันเกิดขึ้นแล้วในโลกปัจจุบันนะคะ
ยังไงครับ
ลองดูวิธีการที่เราเสพข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้สิคะ เมื่อเจอประเด็นซับซ้อนอย่างเรื่องโรคระบาดหรือเศรษฐกิจ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ไปอ่านงานวิจัยต้นฉบับ แต่เราเลือกที่จะมอบอำนาจทางความคิดให้กับผู้เชี่ยวชาญ นักข่าวหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่เราติดตามและเชื่อมั่น
อ๋อ
ให้พวกเขาย่อยข้อมูลและชี้นำความคิดเห็นของเราแทน นี่คือการ delegate ความไว้วางใจในรูปแบบหนึ่งแล้วนะคะ
จริงด้วย เรามี super voter ในใจของเราอยู่แล้ว โดยไม่รู้ตัวคนที่เราเชื่อทุกอย่างที่เขาพูดในเรื่องที่เขาเชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ หรือลองดูปรากฏการณ์อย่างการระดมทุนแบบ crowdfunding หรือการลงชื่อในแคมเปญออนไลน์ต่างๆ มันคือการรวมพลังของคนตัวเล็กๆ ที่มอบอำนาจให้องค์กรหนึ่งไปขับเคลื่อนประเด็นที่พวกเขาเห็นด้วย มันเป็นรากฐานของแนวคิดเดียวกันเลย
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ สรุปแล้วการเจาะลึกโลกของประชา สองพันเก้า วันนี้ทำให้เราเห็นว่าแนวคิดประชาธิปไตยลื่นไหลเนี่ยเปรียบเหมือนดาบสองคมที่คมกริบทั้งสองด้านเลย
อืม
ด้านหนึ่งมันมอบอำนาจสูงสุดให้ประชาชนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนทำลายโครงสร้างอำนาจแบบเก่า และอาจทำให้ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงได้เข้ามามีบทบาทในการตัดสินใจมากขึ้น
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เปิดประตูสู่ความโกลาหล ความไร้เสถียรภาพทางการเมือง และสร้างความเสี่ยงของการเกิดผู้นำเผด็จการในรูปแบบใหม่ ที่มาในคราบของผู้ทรงอิทธิพลทางความคิด ที่ประชาชนพร้อมใจกันมอบอำนาจให้
ครับ
แถมยังมีปัญหาเรื่องความรับผิดชอบ และการซื้อขายความไว้วางใจที่ซับซ้อนกว่าเดิมมาก
ซึ่งก็ทำให้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับ ลองถามตัวเองดูเล่น ๆ ว่าในโลกปัจจุบันนี้ ใครคือ super voter ส่วนตัวของคุณ ใครคือคนหรือสื่อที่คุณมอบความไว้วางใจให้เป็นคนย่อยข้อมูล และชี้นำความคิดเห็นในเรื่องยากๆ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ครั้งสุดท้ายที่คุณลองถอนความไว้วางใจนั้น หรือตั้งคำถามกับข้อมูลที่พวกเขาให้มา คือเมื่อใดกันครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ และแน่นอนว่าสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ เป็นแค่การเกริ่นนำให้เห็นภาพกว้างๆของโลกที่ซับซ้อนใบนี้เท่านั้น ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าแนวคิดนี้น่าทึ่ง หรือน่ากลัว และอยากจะดำดิ่งลงไปให้ลึกกว่านี้ อยากจะเห็นว่าตัวละครอย่างธรณีต้องเจอกับเกมการเมืองแบบไหน และสุดท้ายแล้วระบบนี้จะนำพาสังคมไปสู่จุดไหน
ก็คงต้องไปหาคำตอบกันต่อในนิยายใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดถูกเล่าไว้อย่างเข้มข้นในนวนิยายเรื่องประชา สองพันเก้าสิบ ซึ่งจะพาเราไปสำรวจความเป็นไปได้ทั้งหมดของระบอบการเมืองในจินตนาการนี้ ผ่านสายตาของคนที่อยู่ใจกลางพายุอย่างแท้จริงเลยค่ะ